รัฐบาลกำลังช่วยเหลือประชาชน คำนี้ฟังดูอบอุ่น เหมือนความหวัง เหมือนว่ารัฐกำลังยื่นมือเข้ามาช่วยคนที่ลำบาก แต่ถ้ามองให้ลึก มันอาจไม่ใช่มือที่ช่วย แต่มือที่ล้วงกระเป๋าเราแบบเนียนที่สุด ทุกครั้งที่รัฐบาลบอกว่าจะอัดฉีดเงินเข้าระบบ นั่นหมายความว่าจะมีเงินใหม่เกิดขึ้น โดยไม่ได้เพิ่มสินค้าในระบบเลย เงินที่พิมพ์ออกมา มันไม่ได้สร้างของเพิ่ม มันแค่สร้างความต้องการเทียมขึ้นมา แล้วสุดท้ายสิ่งที่มันทำคือทำให้ของทุกอย่างแพงขึ้น เงินเฟ้อที่เกิดจากการพิมพ์เงิน ไม่ได้เกิดจากเศรษฐกิจดี แต่มันเกิดจากรัฐบาลอยากให้คนรู้สึกว่าดีเท่านั้นเอง 2. ลองนึกภาพเศรษฐกิจเหมือนโต๊ะอาหารใหญ่ ๆ ของทุกอย่างบนโต๊ะคือสินค้าในประเทศ และเงินคือจานที่ทุกคนถืออยู่ในมือ ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลเดินเข้ามาแล้วแจกจานเพิ่มให้ทุกคน ของบนโต๊ะยังเท่าเดิม แต่มือที่รอจะตักมันกลับมากขึ้น2เท่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือของหมดเร็วขึ้น และคนเริ่มแย่งกันแพงขึ้นเพื่อให้ได้ของเดิม นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเวลาพิมพ์เงินแจก ของไม่ได้เพิ่ม แต่เงินเพิ่ม สุดท้ายก็ต้องมีใครบางคนที่ได้ของน้อยลง ซึ่งก็คือประชาชนทั้งหมดในอนาคต 3. เงินเฟ้อคือภาษีที่มองไม่เห็น แต่โครงการประชานิยมคือเครื่องจักรผลิตเงินเฟ้อที่ใหญ่ที่สุด รัฐบาลไม่ต้องขึ้นภาษีอย่างเป็นทางการ เพราะประชาชนจะโวย แต่พอพิมพ์เงินออกมาแจก คนกลับยิ้ม เพราะรู้สึกว่าได้ของฟรี แต่พอเวลาผ่านไปไม่กี่เดือน ของกินเริ่มแพง ถ้าน้ำมันเริ่มขยับ คนก็เริ่มโวยว่าทำไมชีวิตมันยากขึ้น โดยไม่รู้เลยว่ามันคือผลจากของฟรีที่ได้รับก่อนหน้านั้นเอง 4. ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเงินใหม่มาจากไหน มันไม่ได้ลอยมาจากท้องฟ้า มันมาจากหนี้ของรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็นหนี้ของประชาชนอยู่ดี รัฐบาลบอกว่าเราจะไม่เก็บภาษีเพิ่ม แต่มันไม่ได้บอกว่าเราจะพิมพ์เงินแทนภาษี และผลของการพิมพ์เงินก็คือการลดค่าเงิน ซึ่งเท่ากับว่าคุณจ่ายภาษีผ่านค่าครองชีพที่สูงขึ้น โดยที่ไม่รู้ตัว 5. ในระยะสั้น มันเหมือนเศรษฐกิจดีขึ้นจริง ตลาดคึกคัก คนมีเงินใช้ GDP พุ่ง ตัวเลขดูดี แต่ในระยะยาวมันคือกับดัก เพราะเมื่อเงินใหม่เข้าสู่ระบบก่อน คนรวยและบริษัทใหญ่จะได้ใช้ก่อน เขาซื้อของได้ก่อนราคาจะขึ้น แต่พอเงินนั้นหมุนถึงมือประชาชน ราคามันขึ้นไปแล้ว คนจนเลยกลายเป็นผู้จ่ายเงินเฟ้อ ส่วนคนรวยกลายเป็นผู้ได้กำไรจากเงินเฟ้อ โครงการประชานิยมจึงกลายเป็นเหมือนสายพานที่ดูเหมือนหมุนเพื่อลำเลียงเงินสู่ประชาชน แต่จริงๆ แล้วมันลำเลียงความมั่งคั่งกลับไปสู่บนสุดของพีระมิด 7. สิ่งที่อันตรายกว่าการพิมพ์เงิน คือการพิมพ์ความเคยชิน เพราะเมื่อคนเริ่มชินกับการได้ของฟรี การทำงานหนักจะดูโง่ลงในสายตาคนบางคน เมื่อสังคมเริ่มเชื่อว่าของฟรีคือสิทธิ์ ระบบเศรษฐกิจจะเริ่มป่วย เพราะคนจะเริ่มผลิตของจริงน้อยลง แต่เรียกร้องของปลอมมากขึ้น และไม่มีระบบไหนในโลกที่อยู่ได้ด้วยของปลอม 8. เงินเฟ้อที่เกิดจากประชานิยมไม่ต่างจากโรคเบาหวานทางเศรษฐกิจ ตอนแรกคุณไม่รู้สึกอะไร คุณยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ข้างในระบบคุณค่อยๆเสื่อมสลาย แล้วพอถึงวันที่มันแสดงอาการ ก็คือวันที่ระบบการเงินพังลงทั้งแผง ราคาของพุ่งสูง ค่าแรงตามไม่ทัน คนตกงาน ธุรกิจเจ๊ง และรัฐบาลต้องออกโครงการช่วยเหลือใหม่อีกครั้ง วนกลับมาที่เดิม 9. สิ่งที่ประชานิยมทำคือหลอกเวลา มันซื้อเสียงวันนี้ด้วยเงินของอนาคต ถ้าจะพูดให้ตรงที่สุดก็คือการแลกศักดิ์ศรีของประเทศกับคะแนนเสียงระยะสั้น เพราะทุกครั้งที่รัฐประกาศแจก หนี้สาธารณะจะโต ค่าเงินจะลด และระบบเศรษฐกิจจะบิดเบี้ยวลงอีกนิด แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะตอนนี้ยังรู้สึกดีอยู่ 10. เศรษฐกิจจริงไม่ได้ดีขึ้นจากการพิมพ์เงิน มันดีขึ้นจากการผลิตของจริง แต่โครงการประชานิยมไม่ผลิตอะไรเลย มันแค่สร้างการบริโภคที่ไม่มีรากฐาน มันเหมือนจุดไฟใต้หม้อ แต่ไม่ใส่ข้าว ดูเหมือนควันออกเยอะ แต่ไม่มีอะไรสุก
11. บางคนอาจเถียงว่า แล้วจะให้คนจนอยู่ยังไง ถ้าไม่มีรัฐช่วย คำตอบคือ ต้องช่วยแบบสร้างมูลค่า ไม่ใช่สร้างเงินปลอม รัฐควรใช้เงินไปสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษา อาชีพ และระบบที่ทำให้คนหาเงินเองได้ ไม่ใช่ใช้เงินเพื่อซื้อเวลาให้ความจนเงียบลงชั่วคราว เพราะความเงียบแบบนั้นคือเสียงของระเบิดเวลาในอนาคต 12. ทุกครั้งที่รัฐบาลแจกเงิน มันเหมือนการอัดออกซิเจนเทียมให้คนป่วยหนัก คนดูเหมือนฟื้น แต่จริงๆ คือแค่ร่างกายยังไม่รู้ว่ากำลังจะล้ม เศรษฐกิจจริงจะฟื้นได้ก็ต่อเมื่อเราผลิตของจริงมากขึ้น ไม่ใช่พิมพ์กระดาษมากขึ้น 13 และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลทั่วโลกทำมาตลอด พิมพ์เงินเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ไม่เคยกล้าลดการใช้จ่ายของตัวเอง เพราะไม่มีใครอยากเป็นรัฐบาลที่พูดความจริงแต่ไม่เป็นที่นิยม แต่โลกนี้ก็ไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่แจกแล้วรอดพ้นจากเงินเฟ้อ 14 ประเทศไทยก็เช่นกัน ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งคำว่าแจกจะกลายเป็นคำมหัศจรรย์ เหมือนเวทมนต์ที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าฉันมีค่า แต่สิ่งที่ไม่มีใครพูดคือ ใครจะเป็นคนจ่ายในตอนจบคำตอบนั้นง่ายมาก คนรุ่นต่อไป 15 ลองคิดดูดีๆนะ ถ้าทุกคนในประเทศได้เงินคนละหมื่น แต่ราคาของทุกอย่างขึ้น 20%คุณไม่ได้รวยขึ้นเลย คุณแค่เลื่อนเส้นเริ่มต้นของความจนให้สูงขึ้น และรัฐบาลก็เรียกมันว่าความช่วยเหลือ 16 เงินเฟ้อคือผลลัพธ์ของการโกหกอย่างมีระบบ เพราะคนที่พิมพ์เงินบอกว่าทำเพื่อเศรษฐกิจ แต่ในความจริงคือทำเพื่อซื้อความนิยม พวกเขาไม่ได้พูดโกหกโดยคำพูด แต่โกหกโดยการปกปิดต้นทุนที่แท้จริง 17 คนที่เข้าใจเรื่องนี้จะเริ่มไม่ดีใจเวลาได้ยินคำว่าแจก แต่จะเริ่มตั้งคำถามว่าเงินนั้นมาจากไหน เพราะทุกบาทที่รัฐใช้โดยไม่มีสินค้ารองรับ คือการขโมยค่าของแรงงานจากอนาคตของคุณ 18 ประชานิยมจึงไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือเรื่องของจิตวิทยามวลชน เพราะมันใช้ความหวังแลกกับความเข้าใจ มันสอนให้คนรอมากกว่าลงมือ สอนให้คนคาดหวังมากกว่าผลิต และสุดท้ายมันสร้างคนที่รอให้มีคนมาช่วย มากกว่าคนที่ช่วยตัวเองได้จริง 19 ระบบนี้อยู่ได้ เพราะคนไม่เข้าใจว่าของฟรีไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างมีต้นทุนเสมอ แค่ต้นทุนนั้นไม่ใช่วันนี้ แต่มันคือพรุ่งนี้ของคุณ ประชานิยมจึงเป็นเครื่องมือที่เก่งที่สุดของการเมือง เพราะมันซื้ออนาคตของชาติด้วยรอยยิ้มของประชาชนในวันนี้ 20 และนี่คือความโหดของระบบนี้ มันไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องใช้ทหาร แต่ใช้แค่เงินปลอมที่คนเชื่อว่าเป็นของจริง และปล่อยให้เวลาเป็นคนลงโทษ 21 เมื่อถึงจุดหนึ่ง คนจะเริ่มรู้สึกว่าของทุกอย่างแพงขึ้นทั้งที่รายได้เท่าเดิม และพวกเขาจะเริ่มถามว่าทำไมฉันจนลงทั้งที่รัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจดี คำตอบนั้นง่ายมาก เพราะเศรษฐกิจไม่ได้ดีขึ้นจริง มันแค่ถูกทำให้ดูดีด้วยเงินที่ไม่มีอยู่จริง เอาจริง ๆ นะ ตอนทำตอนนี้ เราไม่ได้ตั้งใจจะด่ารัฐบาลหรือใครเลย มันไม่ใช่เรื่องของพรรคไหน แต่มันคือเรื่องของระบบทั้งหมดที่เราอยู่ในนั้น ระบบที่เราโตมาโดยไม่รู้ว่ามันขโมยค่าของแรงงานเราไปทุกวัน โครงการประชานิยมมันไม่ผิดหรอก ถ้ามันช่วยให้คนอยู่ได้จริง แต่สิ่งที่มันทำคือทำให้คนอยู่ได้ตอนนี้ โดยแลกกับอยู่ไม่ได้ในวันหน้า มันเหมือนเรากู้อนาคตมาใช้ ทั้งที่เราไม่รู้ว่าดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ เราเห็นตัวเลขในบัญชีมากขึ้น แต่ไม่รู้เลยว่าข้าวแกงข้างทางแพงขึ้นเท่าไหร่ มันเลยดูเหมือนว่าเราได้อะไรบางอย่าง ทั้งที่จริงๆ เราแค่ถูกปลอบด้วยกระดาษที่มีหมึกพิมพ์อยู่บนมัน สิ่งที่เศรษฐกิจต้องการไม่ใช่เงินแจก แต่คือระบบที่ทำให้คนสร้างของจริงได้มากขึ้น ทำให้แรงงานของคนมีค่าขึ้น ทำให้เวลาที่คนใช้ไม่สูญเปล่า แต่เรากลับสร้างโลกที่เต็มไปด้วยคำว่าช่วยเหลือ ทั้งที่สิ่งที่คนต้องการจริง ๆ คือโอกาส พอฟังมาถึงตรงนี้ เราอาจไม่ได้เกลียดโครงการประชานิยม แต่เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าของฟรีมันไม่ฟรี และสุดท้ายคนที่จ่ายจริง ๆ คือ พวกเราทุกคนที่ยังต้องเดินเข้าร้านของแพงทุกวัน ตอนนี้คงไม่มีคำสรุปสวยๆหรอก แค่อยากให้ทุกคนเริ่มตั้งคำถามว่า เวลามีใครบอกว่าจะแจก มันคือการช่วย หรือคือการยืมอนาคตของเราไป
22 เมื่อเวลาผ่านไป ระบบประชานิยมเริ่มกลายเป็นวัฒนธรรม คนรุ่นใหม่เกิดมาในยุคที่เชื่อว่า รัฐคือผู้ดูแลทุกอย่าง และพอระบบนี้อยู่ไปนานๆ มันเริ่มทำให้คนลืมว่า จริงๆ แล้ว รัฐไม่ได้สร้างความมั่งคั่ง รัฐแค่กระจายของที่ประชาชนสร้างเท่านั้นเอง แต่เมื่อรัฐแจกมากกว่าที่เก็บ ช่องโหว่จะถูกเติมด้วยการพิมพ์เงิน และพอพิมพ์มากเกินไป มูลค่าของสิ่งที่ประชาชนสร้างก็จะละลาย เหมือนแรงงานทั้งชีวิตของเราค่อยๆ ถูกเจือจางในระบบที่เราเรียกว่าการช่วยเหลือ 23 ปัญหาที่แท้จริงของประชานิยมไม่ใช่แค่เงินเฟ้อ แต่มันคือการฝึกให้คนเลิกพึ่งตัวเอง เมื่อคนรอความช่วยเหลือมากพอ เขาจะเริ่มไม่เชื่อในพลังของตัวเองอีกต่อไป และนั่นคือจุดที่รัฐ เริ่มมีอำนาจเหนือจิตใจประชาชนอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณต้องพึ่งเขาเพื่ออยู่รอด คุณก็ไม่กล้าตั้งคำถามกับเขาอีกต่อไป 24 ลองสังเกตดูเถอะ ทุกครั้งที่รัฐบาลแจกเงิน เรามักเห็นข่าวคนต่อคิว บางคนตากแดดทั้งวันเพื่อรับสิ่งที่เรียกว่าสิทธิ์ แต่ไม่มีใครถามเลยว่าทำไมชีวิตเราถึงต้องอยู่ในจุดที่ต้องรอแบบนั้น เพราะเมื่อของฟรีกลายเป็นสิ่งจำเป็น ศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็จะหายไปทีละนิด เราจะเริ่มชินกับการขอบ้าง แทนที่จะสร้างเอง และนั่นคือความพ่ายแพ้ที่มองไม่เห็น 25 ระบบนี้มันไม่หยุดแค่เงิน มันลามไปถึงทุกอย่าง พอรัฐเริ่มแจกเพื่อความนิยม ก็ต้องแจกเพื่อเสียงเลือกตั้ง พอแจกเพื่อคะแนนเสียง ก็ต้องพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อจ่ายหนี้โครงการเก่า มันคือวงจรที่ไม่มีทางออก เพราะทุกฝ่ายกลัวจะหยุด และความกลัวที่จะพูดความจริงนี่แหละทำให้ระบบนี้อยู่ต่อไปได้ 26 สิ่งที่ประชานิยมทำลายไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่มันทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเวลาและมูลค่า เพราะมันบอกเราว่า ไม่ต้องรออนาคตหรอก เอามาใช้ตอนนี้เลย มันสอนให้เราเลิกอดทน เลิกออม เลิกคิดยาว และนั่นคือพฤติกรรมเดียวกับรัฐบาลที่พิมพ์เงิน รีบใช้ก่อนที่มูลค่ามันจะหายไป 27 และเมื่อประชาชนกับรัฐบาลมี mindset เดียวกัน ประเทศนั้นก็จะหมดพลังไปพร้อมกัน เพราะไม่มีใครคิดยาว ไม่มีใครกล้าลงทุนในสิ่งที่ใช้เวลา ทุกคนแค่ต้องการรอดวันนี้ และโลกที่มีแต่คนพยายามรอดวันนี้ จะไม่มีใครสร้างพรุ่งนี้ได้เลย 28 นี่แหละคือรากลึกของเงินเฟ้อเชิงโครงสร้าง มันไม่ได้เกิดจากตัวเลขในงบประมาณ แต่มันเกิดจากแนวคิดของสังคมที่เปลี่ยนไป จากสังคมที่เคยสร้าง กลายเป็นสังคมที่รอ จากสังคมที่เคยทำเพื่ออนาคต กลายเป็นสังคมที่ใช้เพื่อปัจจุบัน และเงินเฟ้อก็แค่ผลลัพธ์ของความคิดแบบนั้นที่สะท้อนออกมาเป็นราคา 29 ประชานิยมไม่ได้พาเราเข้าสู่วิกฤตทันที แต่มันทำให้เราหลับสบายบนเตียงที่กำลังไหม้ มันอุ่น มันสบาย มันทำให้เรารู้สึกว่ามีคนดูแล จนกว่าเราจะได้กลิ่นควัน และไม่มีใครเหลือพลังจะลุก เงินเฟ้อไม่ใช่แค่ราคาของขึ้น แต่มันคือไฟที่เผาฆ่าชีวิตของเราแบบช้าๆ และประชานิยมคือมือที่คอยเติมฟืน 30 สุดท้าย สิ่งที่ควรแจกที่สุดในสังคมไม่ใช่เงิน แต่มันคือความเข้าใจเรื่องเงิน เพราะถ้าคนเข้าใจว่าเงินปลอมสร้างปัญหายังไง เขาจะไม่เรียกร้องของฟรีอีก เขาจะเรียกร้องระบบที่ยุติธรรมแทน วันนั้นแหละที่ประชานิยมจะหมดอิทธิพล เพราะคนจะรู้ว่าอำนาจในการสร้างความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่รัฐบาล แต่อยู่ในมือประชาชนทุกคน และเมื่อคนเริ่มเข้าใจว่าเงินเฟ้อคือภาษีที่มองไม่เห็น พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับทุกโครงการที่ออกมาในชื่อว่าช่วยเหลือ เพราะความช่วยเหลือจริงๆ ไม่ใช่การให้เงิน แต่มันคือการคืนอิสรภาพทางการเงินให้กับคน